ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Talk Story ครับ เรื่องราวในวันนี้เราจะพาทุกคนมาพูดถึง สัตว์ที่มีรูปร่างแปลกๆ ใต้ท้องทะเล ที่ทุกคนเห็นแล้วต้องพูดไปตามๆกันครับว่ามันแปลกจริง และเรื่องราวของสัตว์เหล่านี้จะเป็นยังไงมาดูไปพร้อมๆกันครับ แต่ก่อนที่ทุกคนจะไปดูฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวและคลิปต่างๆ จากทางช่องของเราครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย หลายคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าในทะเลหรือมหาสมุทรบนโลกของเรา มีสัตว์อะไรอาศัยอยู่บ้าง นอกจากกุ้งหอยปูปลาที่เราเคยเห็นกันแล้ว และวันนี้ Talk Story จะพาทุกคนมาดู 5 สัตว์ทะเลที่มีรูปร่างสุดแปลก แปลกยังไงมาเริ่มจากสัตว์ทะเลตัวแรกกันเลยครับ 1. ปลาบาเรลอายหรือเรียกกันง่ายๆว่าปลาหัวใส เป็นปลาน้ำลึกที่อาศัยอยู่ในทะเลลึก 400-2,500 เมตร ในมหาสมุทรแอตแลนติก แปซิฟิก และมหาสมุทรอินเดีย มันมีขนาดลำตัวเล็กที่ประมาณ 6 นิ้วเท่านั้น ลักษณะเด่นของมันก็คือหัวของมันจะใส มองเห็นอวัยวะภายในได้อย่างชัดเจน มีดวงตาที่ใหญ่อยู่ภายในหัวของมัน และมันยังเป็นปลาที่มีสายตาที่ดีเอามากๆ สามารถโฟกัสภาพเพื่อจับเหยื่อได้จากในระยะไกล และมันยังมีจมูกรับกลิ่น 2 จุดอยู่เหนือปาก ซึ่งถ้าใครมองแวบแรกอาจทำให้เข้าใจผิดว่านั่นคือดวงตาของมันได้ แต่จริงๆแล้วมันคือจมูกของมันนั่นเองครับ นับว่าเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างแปลกและมหัศจรรย์จริงๆ 2. ปลาน้ำแข็งจระเข้หรือปลาเลือดขาว เป็นปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำเย็นบริเวณแอนตาร์กติกาและทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ เป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเพียงชนิดเดียวในโลกที่ไม่มีฮีโมโกลบิน จึงทำให้เลือดของมันไม่เป็นสีแดง และกล้ามเนื้อของมันทุกส่วนในร่างกาย ยกเว้นกล้ามเนื้อหัวใจ จะไม่มีไมโยโกลบิน นั่นก็คือสารที่ทำให้กล้ามเนื้อมีสีแดงนั่นเองครับ พวกมันมีระบบเผาผลาญที่อาศัยเพียงออกซิเจนที่ละลายในเลือดใสๆของพวกมัน โดยออกซิเจนจากน้ำจะถูกดูดซึมเข้าทางผิวหนังของมันโดยตรง ซึ่งแตกต่างจากปลาทั่วๆไปที่ออกซิเจนถูกดูดซึมผ่านเหงือก นับว่าแปลกไปเลยใช่ไหมล่ะครับทุกคน 3. หอยเบี้ยลิ้นเฟลมิงโกหรือหอยทากทะเลสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีแหล่งกำเนิดในมหาสมุทรแอตแลนติก และทะเลแคริบเบียน ลักษณะของมันลำตัวมีสีสันสดใส เป็นลายจุดสีส้มอมเหลือง ลำตัวยาวประมาณ 0.98 ถึง 1.38 นิ้วเท่านั้น และอาหารของพวกมันก็คือการปังหาลูกพัดซึ่งเป็นสัตว์ทะเลอีกชนิดหนึ่งที่มีพิษแต่พิษของพวกมันไม่สามารถทำอะไรกับหอยเบี้ยลิ้นฟลามิงโก้ได้แถมมันยังสามารถเปลี่ยนพิษเหล่านั้นให้กลายมาเป็นพิษของมันได้เองอีกด้วย นี่มันเป็นสัตว์ที่แปลกและขี้โกงเอามากๆเลยนะครับเนี่ย 4. มังกรทะเลใบหญ้าพวกมันเป็นปลาชนิดหนึ่งอยู่ในวงของปลาจิ้มฟันจระเข้และม้าน้ำพวกมันเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่ถูกพบทางตอนใต้ของออสเตรเลีย และเกาะทัสมาเนียเท่านั้นชอบอาศัยอยู่ตามกองหินและแนวปะการังรวมถึงแนวสาหร่ายที่ระดับความลึก 50 เมตรและหน้าตาของมันคล้ายกับมังกรทะเลใบไม้เอามากๆพวกมันยาวได้ถึง 45 เซนติเมตรเมื่อโตเต็มที่ และพวกมันจะให้ตัวผู้อุ้มท้องเหมือนกับม้าน้ำเลยครับโดยตัวเมียจะวางไข่ใส่ไว้ในหน้าท้องของตัวผู้ก่อนที่จะฟักเป็นตัวในอีก1 เดือนข้างหน้าถือว่าเป็นสัตว์ที่ดูแปลกทั้งรูปร่างและพฤติกรรมเลยนะครับเนี่ยให้ตัวผู้อุ้มท้องแทนซะงั้น 5. และสัตว์แปลกตัวสุดท้ายนี้ก็คือมังกรทะเลใบไม้เมื่อกี้ดูมังกรทะเลใบหญ้าไปแล้วตอนนี้มาดูมังกรทะเลใบไม้กันครับว่ามันจะแปลกยังไงมังกรทะเลใบไม้เป็นปลาทะเลกระดูกแข็งชนิดหนึ่ง ซึ่งก็เป็นวงเดียวกันกับม้าน้ำพบได้ทางตอนใต้และตะวันตกของทวีปออสเตรเลียถือเป็นปลาเฉพาะถิ่นเหมือนกันครับ มักอาศัยอยู่ในกระแสน้ำอุ่นในความลึกตั้งแต่ 3-50 เมตรมีจุดเด่นที่แปลกก็คือมีครีบต่างๆคล้ายใบไม้หรือสาหร่ายทะเลซึ่งครีบเหล่านั้นไม่ได้มีไว้เพื่อว่ายน้ำ แต่ใช้เพื่ออำพรางตัวจากศัตรูและยังใช้หาอาหารได้อีกด้วย ซึ่งครีบอกมีลักษณะใสโปร่งแสงและมองเห็นได้ยากจากศัตรูและมีความยาวเต็มที่ประมาณ 35 เซนติเมตรส่วนการผสมพันธุ์และการวางไข่ของมันจะไม่เหมือนมังกรทะเลใบหญ้าเพราะตัวผู้ไม่มีถุงหน้าท้องซึ่งตัวเมียจะวางไข่ติดอยู่ใกล้ๆส่วนหางของตัวผู้ซึ่งจะม้วนงอเข้าเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆจากศัตรูนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวสุดแปลกกับ 5 สัตว์ทะเลที่มีรูปร่างแปลกๆนี้ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ส่งคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูกันครับ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรากดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ